ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้กลับมาเจอกันช่วงบ่ายๆพอดีเพิ่งมาจากนา ไป ปั้นคันแทนาเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ได้มา มาดูคลิปเมื่อเช้าที่สายล่าได้ นำเสนอออกไปก็มาอ่านคอมเมนต์ตามเคยวันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า ก็ได้คอมเมนต์เข้ามา มาบอกสายล่าว่า ให้สายล่า ลองลองตีตัวเลข ที่ หมาของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเคย นี่แหละครับก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยก็บอกให้สายล่าลองตี ตีในจำนวนหมาเจ็ดตัววันนี้สายล่าก็จะมาทำทำตาม ทำตามคำคำแนะนำ แต่ก่อนก่อนมาพูดคุยก่อนที่จะมาตีตัวเลข สายล่าขอบอกสักก่อนนะครับว่าสายล่าไม่ใช่นักใบ้หวย แล้วก็ อุ๋งอิ๋ง ก็ไม่ใช่เจ้าแม่ใบ้หวย ทุกสิ่งทุกอย่างที่สายล่าได้ถอดตัวเลขมงคลของน้อง ก็เพราะเป็นความเชื่อส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของสายล่านี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจาก บารมีเกิดจากบุญ คนไหนบุญเยอะ ก็อาจจะมีโชคคนไหนบุญน้อย ก็ น่าจะยัง มาไม่ถึงเกี่ยวกับโชคอันนี้เป็นความเชื่อนะครับสายล่าไม่ได้ให้ทุกคนงมงายตามสายล่าและสายล่าก็ไม่ได้งมงายเพราะมันเป็นความเชื่อของสายล่านะครับสิ่งไหนที่เรา เราถอดออกมาเราตีมวลตัวเลขที่มีพลังงานพิเศษของอุ๋งอิ๋ง สายล่าก็จะมีความสุขทุกครั้งเพราะมันเป็นความเชื่อของสายล่าคนไหนไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อคนไหนที่เชื่อ เขาก็มีความสุข และที่สำคัญเลย ความเชื่อของเราก็ไม่ได้ไปทำไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างคือความเชื่อความศรัทธาของตัวเราเองครับวันนี้สายล่าก็ จะมาพูดเกี่ยวกับหมาเจ็ดตัว หมาลูกดีดี้ทั้งเจ็ดตัว แต่สายล่า ไม่ขอฟันธงนะครับว่ามันจะมันจะตรงเป๊ะหรือเปล่าหรือจะอะไรทั้งสิ้นเพราะสายล่าเป็นคนชอบ ชอบถอดตัวเลขเกี่ยวกับ พลังงาน สายล่าก็ไป ไปค้นค้นฟ้าดูตำราหลายๆครั้งอันนี้ดูมานานแล้วเกี่ยวกับ หนังสือทำนายฝันมั่งเกี่ยวกับตำราพรหมชาติมั่งเกี่ยวกับ หมาเกี่ยวกับหมากับแมว และที่สำคัญเลยตำราพรหมชาติได้พูดไว้เกี่ยวกับคำสุภาษิตโบราณว่า แมวห้าหมาหกถ้าเอามาเลี้ยงแล้วจะเป็นสิ่งที่อัปมงคลของ ของในบ้านต่อคนในบ้าน อันนี้สายล่าจะชี้แจงก่อนนะครับว่า คำคำทำนายคำนี้คำเขาเรียกว่าสุภาษิตโบราณ ที่หมายความว่าแมวห้าหมาหกห้ามมาเลี้ยง อันนี้มันก็มีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นอัปมงคลแท้ที่จริงแล้วคำว่าแมวห้าหมาหกนั่นก็คือ นั่นก็คือคำคำพูดของคนโบราณเขาไม่อยากให้เลี้ยงเพราะว่าที่มาที่ไปของมันนะครับ ที่เขาไม่อยากให้เลี้ยงก็เพราะว่าแมวห้าตัว หมาหกตัว ถ้าเจ้าของคนเดียวกันและที่สำคัญ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวยากจน ถ้ามีแมวห้าตัวมีหมาหกตัวมันก็จะเป็นอะไรที่สร้างความลำบากให้กับครอบครัวเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอด ทั้งจะมาเลี้ยงหมาทั้งจะมาเลี้ยงแมวในในปริมาณที่เยอะแมวห้าหมาหกนี่แหละครับมันเป็นที่มาของคำคำพังเพยคำสุภาษิตพังเพยเขาบอกไว้ว่าแมวห้าหมาหกอย่าเอามาเลี้ยงสำหรับคนที่เขามีกำลังซื้อ มีมีกำลังทรัพย์เยอะเขาก็เลี้ยงได้แมวห้าตัวหมาหกตัวเพราะว่าความเป็นอยู่การกิน การความเป็นอยู่ของเขา ไม่มีปัญหา เขาเลี้ยงได้แมวห้าตัวหมาหกตัวมีเยอะแยะครับถมเถไปเมื่อก่อนสายล่าก็มีแมวแต่ช่วงหลังๆสายล่าเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบแมวแต่ว่าที่บ้านเลี้ยง แต่ตอนทุกวันนี้ไม่มีแมวแล้วมีแต่หมาเพราะว่า สายล่าไม่ชอบไม่ชอบแมวเพราะว่ามัน มันมันดื้อ มันดื้อมันบอกไม่ค่อยฟังแต่ถ้าเลี้ยงดีๆมันก็ฟังเรา แต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วแมวก็มีแต่หมาเลี้ยงหมาของลูกชายที่เอามาจากค่ายทหารนี่แหละครับก็ สายล่า ก็ขอสรุปเลยว่าแมวห้าหมาหกไม่ไม่เป็นอัปมงคลนะครับเป็นแต่เพียงของคำโบราณสุภาษิตโบราณว่าแมวห้าหมาหกเป็นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามต้องห้ามเพราะว่ากำลังทรัพย์เราไม่พอลำพังตัวเองก็จะเอาตัวเองไม่รอดจะเอาหมามาเลี้ยงห้าตัวเอาแมวมาเลี้ยงหกตัวอะไรประมาณนี้มันเยอะเป็นอะไรที่ไม่ดีไม่ดีต่อตัวของผู้เลี้ยงเองนี่แหละครับครับแล้วมีสายล่าขึ้นให้ดูครับนี่ มี คอมเมนต์ที่บอกว่าให้ให้สายล่าตีตีตัวเลข สายล่าก็ตีไม่ถูกแล้วครับในจำนวนของลูกดีดี้ทั้งหมดเจ็ดตัว ก็จะมีสีขาวสีขาวตัวหนึ่งขาวแบบขาวจั๊วเลยตัวหนึ่งแล้วก็มีขาวออกน้ำตาลตัวหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลสาม แล้วก็ดำสองตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คำว่าหมา ในในตำราพรหมชาติก็เป็นเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ที่ที่มีเลข มีเลขคู่คู่ออกมาคู่กับกับคำว่าหมา เป็นเลขเก้าเป็นเลขดีนะครับเลขเก้า เป็นอะไรที่ เลขเก้ากับเลขหกถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งในคอคอเสียงโชคเขาก็จะเรียกว่าเลขพี่น้องแต่ในตำราพรหมชาติก็บอกเป็นเลขเก้าเป็นเลขเก้ากับเลขหกมันเป็นเลขพี่น้องเป็นเลขที่สวย และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีและที่สำคัญเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเกิดปีจอเกิดปีหมาพอดีนี่แหละครับน้องมีแต่ความรักและที่สำคัญที่สายล่าขึ้นหัวข้อตัวนี้สำหรับคนพิเศษสายล่ามีคลิป ให้ให้ดูด้วยเป็นเป็นบางช่วงบางตอนนิดๆหน่อยๆว่าคนพิเศษคนนั้นคือใครไปรับฟังกันครับ
กวนกระซิบ
ตัวแม่หรือตัวผู้
อิหยัง
หมา เพิ่นสิเอาให้น้องตัวผู้
ก็ยีลาจับตัวใหญ่น่ะ
ตัวผู้ ตัวผู้มีสองแม่นบ่
สาม
สาม อ๋อ
นี่แหละครับ ตัวนี้ น่ารักมีถุงเงินถุงทองด้วยถ้าตามตำรา เขาเรียกว่าหมาใส่ถุงเท้าเพราะว่าช่วงข้อเท้าของของน้องน้องน้อยตัวนี้เขาจะมีสีขาวทั้งทั้งสี่ขาเลยนี่ครับในตำราเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองและเป็นความพิเศษที่น้องเป็นอะไรที่ชอบตัวนี้มากน้องเอาขึ้นมามาเอ็นดู แล้วน้องก็คิดคิดว่าจะเอาไปให้เอาไปให้น้องชายจนต้องไปกระซิบกับแม่บอกว่าจะเอาตัวนี้ไปให้ให้น้องชายนี่แหละครับมาตรงอะไรกับมาตรงอะไรกับตัวเลขตัวเลขของหมาอยู่ในตำราพรหมชาติก็เป็นเลขหกเลขเก้า ก็เป็นอะไรที่เปี้ยเลยตรงกันเป๊ะเพราะว่าเป็นเลขพี่น้องในตำราของทำนายฝันก็บอกว่าเป็นเลขพี่น้องหกกับเก้าเป็นพี่น้องกันนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มาตรงกับอุ๋งอิงอุ๋งอิงมีความคิดที่จะเอาหมาตัวนี้เพราะว่าเห็นมันมันสวยน้องก็บอกว่ามันมันแปลกมันพิเศษแล้วมันก็อ้วนน้องก็อยากเอาไปให้น้องชายนี่แหละครับเลขพี่น้องมาตรงกับความคิดอยู่ในตำราของตำราพรหมชาติและทำนายฝันเป็นอะไรที่อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นการวิเคราะห์เป็นการถอดของตัว ของสายล่านะครับคนไหนที่ เชื่อก็เชื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าสายล่าพางมงายสายล่าไม่ใช่นักใบ้หวยแต่สายล่าชอบเป็นการส่วนตัวชอบวิเคราะห์ชอบถอดเลขพลังงานพิเศษของอุ๋งอิงทุกครั้งนี่แหละครับมันออกมาแล้วก็เป็นหกเก้าเป็นเลขพี่น้องก็คนไหนสนใจก็เอาไปเป็นแนวทาง ถ้าเกิด คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเอาไปสำหรับคนชอบก็เอาไปลองใช้ดูอาจจะมีโชคพร้อมกันครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากก็ มาพูดเกี่ยวกับที่ แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าได้ขอมาว่าให้ ให้ตีให้ถอดละให้ถอดเลขถอดเลขของหมาเจ็ดตัว สายล่าก็ได้ถอดให้อยู่แล้ว เลขเจ็ดก็สวยนะครับ เลขเจ็ดเป็นเลข เป็นเลขที่หมาที่ลูกดีดี้ออกมาทั้งหมดเจ็ดตัว แล้ว เลขของของคำว่าหมาก็คือเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขพี่น้องครับ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทาง เป็นอะไรที่สุดยอด วันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาที่ ที่บ้านตามเคย มาซื้อของมาซื้อเสื้อ แล้วก็มาเที่ยวหามาเยี่ยมยามเป็นของธรรมดาเมื่อซุปตา มาบ้านเมื่อคืนก็มาถึงสว่างพอดีหลังจากที่เสร็จจากถ่ายถ่ายเดอะซีรีส์เสร็จ แล้วก็เซ็นสัญญาของเถ้าแก่น้อยนี่แหละครับ เป็นอะไรที่ทุกคนเห็นแล้วก็ดีอกดีใจภาคภูมิใจสำหรับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราเห็นแล้วสุดยอดที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ